Line เปิดให้ Reaction แสดงความรู้สึกได้แล้ว โอ้ลูกเล่นเหมือนกับใน Messenger กับ Instagram เลยเนาะเหมือนเราใช้ Facebook กดถูกใจ แสดงความรู้สึกโกรธเหงาเศร้าใจนั่นเอง
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ มาเริ่มกันที่ระบบปฏิบัติการ iOS กันดีกว่านะครับ ก็สำหรับ Line นะครับผมก็เพิ่มฟีเจอร์นี้กันในLine เวอร์ชัน11.11.0 ขึ้นไป อย่าลืมไปอัปเดตที่ App Store กันด้วยนะครับอ่ะ
โฟลเดอร์ชาพิน 7แอปโฟลเดอร์
เดี๋ยวผมหา
Facebook Line รายการใหม่ 1010 รายการ
Line เราก็เข้า Line ตามปกตินะครับผม
Line แชท
แล้วเราก็อยู่ที่เมนูแท็บแชทนะครับ แล้วก็ไปเลือกห้องแชทสักห้องหนึ่งที่เราคุยกับเพื่อน
ไอทีฟรีสไตล์เข้าร่วม
เนี่ย
210 คนทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก 9
ผม IT Freestyle ครับ อุ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้ผมเปิดหน้าจอสว่างไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเพิ่ม
ดวงวันศูนย์ควบคุมโหมดเครื่องข้อมูลวายบลูตัวปลายทับแทร็กก่อนเล่นแทร็กแท็บล็อกห้ามรบกวนความสว่าง
ความสว่างหน่อยนะเพื่อนๆครับผม
30 4 50 60 70 80%
เดี๋ยวคนที่มองเห็น จะไม่เห็นเนาะแต่ตอนนี้
ไลน์แชทม่านหน้าจอเปิดใช้อยู่
นี่หน้าจอมืดแล้วก็หน้าจอ
ม่านหน้าจอปิดใช้อยู่
สว่างได้ โอเค กลับมาที่
แก้ไข ปุ่ม
IT Freestyle แล้วกันแชทนี้
สร้างการประแชทใหม่ปุ่ม ค้นหา ค้นหา URI ดวงวันอังคารบาเนอร์ CH บาเนอร์ CH สีความรัก ดวงวันนี้ IT ฟรีสไตล์ เข้าร่วม 210 คนทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก 9 53 ไม่มีการทำงาน
เรา ทดสอบใช้งานแสดงความรู้สึกนะครับผมเคาะเข้าไปปั๊บ
1 12
โอเค ซึ่งตรงไหนที่เป็นรูปภาพ ตรงไหนเป็นข้อความเสียง ตรงไหนเป็นข้อความเทคธรรมดา คุณสามารถแสดง reaction นะครับ ผมจะถูกใจหรือจะมีอะไรให้เราลองบ้างทั้งหมด 6 แบบนะครับ แล้วก็ข้อความนั้นย้อนกลับไปกด reaction ได้ถึง 7 วันด้วยกัน โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่ข้อความของผมเอง ผมจะไปกดแสดงความรู้สึกของข้อความผมเองเนาะทำยังไงก็
โทรฐานใน Windows 10 มากดข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยจริงเหรอ
โอ้อันนี้ Cortana
ถูกใจ
นี่เห็นไหมครับ อันเนี้ยผมลองกดนะครับ ผมมีการแปะลิงก์ YouTube คือลิงก์นี้
โทรฐานใน Windows 10 มากวนใจ เอาออกไปอย่างไร แอดมอร์คาม1414 ปุ่ม
แล้ว
เล่นวิดีโอ
ถ้าตรงเนี้ยมีการแสดง reaction ต่างๆ ต่อท้ายจากข้อความนั้นจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งนิ้วปัดขวามา
ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยจริงเหรอ ถูกใจ
อุ้ย มีความรู้สึกจริงหรอด้วยนะครับ ถูกใจด้วย โอเค ผมหนึ่งนิ้วปัดขวามา
อ่านแล้ว 4 9 53
แล้วสี่นะครับ ปัดขวามา
ทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
สมมุติเราไปเจอข้อความไหน รูปภาพไหน หรือจะเป็นไฟล์ข้อความเสียงอะไรที่เรารู้สึกว่าอยากจะแสดงการโต้ตอบ แต่ไม่อยากที่จะพิมพ์ตอบ เป็นการแสดง reaction กลับไป ไม่ว่าจะเป็นถูกใจโกรธอะไร เดี๋ยวเขามีอะไรบ้าง วิธีการใช้งานนะครับ ถ้าเป็น iOS 13 14 ขึ้นไป ตอนนี้ก็ 14.7.1 นะ ก็มี 2 วิธีการคือ 1 นิ้วแตะ 3 ครั้งกับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 ครั้งไว้ ตึกตึกค้างแล้วก็สั่นนะครับ มันจะมีอาการสั่นเดี๋ยวผมจะใช้ 1 นิ้วแตะ 3 ครั้งนะครับ 1 นิ้วแตะ 3 ครั้ง ตึกตึกตึก เขาจะมีเสียงดุกดุกดุกขึ้นมา ง่ายสุดครับ ให้เอา 4 นิ้วแตะด้านล่างหน้าจอ หรือถ้าปัดเนี่ยมันถ้าข้อความอยู่ไกลเนี่ยเหนื่อย 4 นิ้วแตะด้านล่างหน้าจอของ iOS ปุ๊บ
จับภาพปุ่ม
อ้าวทำไมมี7ภาพ ลองปัดซ้ายย้อนกลับมา
ประกาศโน้ตปุ่ม
ประกาศ
แชร์ปุ่ม
ปั๊บ แชร์ปัดซ้าย ปัดซ้าย
ตอบกลับปุ่มยกเลิกข้อความปุ่มลบ
ตอบกลับ ยกเลิกข้อความ
ปุ่มคีฟ
ลบ
ปุ่มคัดลอกปุ่มจริงเหรอปุ่ม
คีป คัดลอก อ้าวนี่ครับ มีตัวนี้แล้ว จริงเหรอ
เศร้าจังปุ่ม
เศร้าจัง ปัดขวา ปัดซ้าย ปัดซ้าย ปัดซ้าย
น่าอิจฉาปุ่ม
น่าอิจฉา
ตลกดีปุ่ม
ตลกดี ปัดซ้ายอีก
ถูกใจปุ่ม
ถูกใจ นี่มีเท่านี้นะครับ มีถูกใจ
ตลกดีปุ่ม
คราวนี้ผมปัดขวามา ตลกดี
น่าอิจฉาปุ่ม
น่าอิจฉา
เศร้าจังปุ่ม
เศร้าจัง
จริงเหรอปุ่ม
จริงเหรอ ชอบอะไร เดี๋ยวนะครับ
คัดลอก ปุ่ม
คัดลอกนี่ไม่ใช่ความถูกใจนะ เป็นคัดลอกนะ ไม่ใช่ reaction ผมจะเลือกที่
จริงเหรอเศร้าจัง
จริง
จริงเหรอปุ่มเศร้าจังน่าอิจฉาปุ่ม
จริงเหรอ เศร้าจัง น่าอิจฉา น่าอิจฉา 1 นิ้วแตะ2ครั้ง น่าอิจฉาใช้ได้แล้ว ใครที่อยากจะน่าอิจฉาแบบนี้ก็อย่าลืมอัปเดตมา 1 นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ เลือกไป
น่าอิจฉา โทรคาเนใน Windows 10 มากวนใจ
คราวนี้เราลองปั
เอาออกไปอย่างไรแอดมรคา 1000 ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึก
ดซ้ายปัดขวาอ่านข้อความเมื่อกี้
อ่านแล้ว 4 ทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึก
เนี่ยทดสอบการใช้งานแสดงความรู้สึกที่ผมโพสต์ไป คือเรา reaction ตัวเราได้ เพื่อนก็ reaction ตัวเราได้นะครับ ปัดขวามา
ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยน่าอิจฉา
นี่ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยน่าอิจฉานะครับผมวิธีการใช้งานก็แบบนี้นี่เองนะครับผมก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่ 2 ค้างไว้ แล้วก็ 4 นิ้วแตะด้านล่าง หรือจะปัดขวาปัดขวาปัดขวาไป แต่ว่าหน้าทางจะเหนื่อย แต่ 4 นิ้วแตะด้านล่างปุ๊บปัดซ้ายย้อนกลับมา บางครั้งก็จะเจอตัวการแสดง reaction ทันที หรือปัดซ้ายย้อนกลับมาที่พวกจับภาพคัดลอกปุ๊บก็จะมีจริงเหรอตลกดีน่าอิจฉาถูกใจแบบนี้เป็นต้นนะครับผม แล้วต่อจากในส่วนของข้อความของเพื่อนที่เราไปแสดง reaction ก็จะมี
ข้อความนี้มีการแสดงความรู้สึกด้วยน่าอิจฉา
แบบนี้เองเลยครับอ่ะก็เป็นลูกเล่นใหม่นำมาฝากกันกับในช่วงเช้าของวันอังคารที่ 3 สิงหาคมนะครับ ผมตื่นมาอ่านข่าวจาก doisan.com นะครับ แล้วผมก็นำข่าวนี้มาเผยแพร่ ขออนุญาตขอบคุณข่าวสารดีๆ แล้วผมก็เอามาแนะนำตามสไตล์ของการใช้ Screen Reader ตัว iOS ก็คือ VoiceOver นะครับ ลาไปก่อนแล้วกับสำหรับในส่วนของ Line มี reaction ใหม่แล้วใช้อย่างนี้นี่เองนะครับ ใครที่ใช้ไม่คล่องลองโทรติดต่อเข้าบริการหมอคอมกันได้สำหรับระบบปฏิบัติการ Android เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งกันเลย ลาไปก่อนครับสำหรับสีโชควารินันท์สวัสดี
หมอคอมรีวิว